ประเมินสถานการณ์แล้วก็เตรียมการ ที่จะรับมือกับผมคิดว่า <coughs> ก็เรียนว่าขอพูดซ้ำแล้วกันนะว่า ขณะนี้ มันมีบริษัทวิจัย <coughs> เรามีต้นทุน โควิดเนี่ยผมเชื่อว่าเรามีต้นทุนเยอะนะจากการที่เราเผชิญกันหน้ากับโควิดความมั่นใจ มากขึ้นนะครับวันนี้ในสถานการณ์ การรับวัคซีน อัตราการเสียชีวิต นะครับซึ่งแล้วก็อัตราการป่วยหนักเนี่ยแต่ว่าไม่รู้มันจะทำได้ไหม มันก็จะแบ่งเป็น2กลุ่มก็คือกลุ่มที่ ไปติดเชื้อ ขอกลับมารักษาที่ร้อยเอ็ด อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ อย่างดียิ่งนะครับ อันนี้ที่ผมได้กำหนดเป้าหมาย10อำเภอเนี่ยเราเหมือนเราทำวิจัยไปด้วย ตอนนี้10อำเภอเนี่ยเป้าหมายนะครับ ไม่ได้มองแค่ว่า 70% อย่างเดียว แต่ผมมองไปว่า เมื่อได้ 70% แล้วเนี่ย ใช้กฎหมายปกติเนี่ยนะครับถ้าในกรณีที่ เขาให้อำนาจเราเช่นใช้กลับมาใช้กฎพรบมาตรการต่างๆนะ แม้ว่า เพราะว่าผมเรียนนี่นะครับว่า recession นะก็คือภาวะเศรษฐกิจถดถอยหรือภาวะเศรษฐกิจตกต่ำ <coughs> ถ้า สิ่งที่น่ากลัวคือ ภาวะเศรษฐกิจตกต่ำ ต้องรับผิดชอบนะ แต่ถ้ากลับมาใช้กฎหมายเดิมเนี่ยเราก็คือต้องสั่งเขาอย่างเดียวเขาสั่งมาเขาก็ต้องทำเพราะเป็นกฎหมายพิเศษ แต่ถ้ากลับมาเป็นการทำระบบนิเวศ ของการอยู่กับโควิดเนี่ย หรือเรียกว่า นะ ecosystem เนี่ย การทำก็คือเรื่องของการฉีดวัคซีน แล้วก็อีกอันหนึ่งก็ยังเป็นเรื่องนิเวศของการอยู่ร่วมกับโควิดเนี่ยผมมองไปที่2ตัว เชื้อที่รวดเร็ว แล้วก็สม่ำเสมอใช่ไหมถูกต้องไหมท่านเนี่ย
3,760 คนครับท่าน ก็คือ8ตำบลก็คิดว่าน่า